น่าจะมีอะไรเกิดขึ้นเพราะว่ามืออาชีพระดับนี้แล้วถือว่าที่เป็นสถิติได้อันหนึ่ง ก็ต้องขอบคุณจริงๆว่าจะทำให้เราเนี่ยเหมือน
ได้มีการเตรียมการอะไรไหมฮะ
แน่นอนครับเรา
ถามคำถามถึงทั้งสองทีมนะ
It's a very good player. I think he play important European team. In this moment,
เขาแล้วก็ ถ้าพูดถึงตอนนี้เนี่ยเขาอยากให้มุ้ยอยู่ช่วยทีม
ได้มีการเตรียมการอะไรไหมฮะ
แน่นอนครับเรา
Go to Europe. This is very important step for him, because in the end he decide fine, you're lucky in European football, but
20ห้องได้ตอนนี้เหลือห้องเฉพาะห้อง VIP ห้องหนึ่งไม่เกิน
ไม่ อาจจะไม่มีส่วนมากเท่าไหร่มีช่วงพักช่วงอะไรอยู่แล้ว เพราะว่ามันจะเป็น step step ของมันอยู่แล้ว มีซ้อมหนักกลางสัปดาห์แล้วก็แข่งปลายสัปดาห์อย่างนี้ครับ มันก็ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ ไปดู
ไม่สนใจก็ต้องหาโค้ชใหม่นะฮะอ้าวเชิญผู้สื่อข่าวครับ ผมมีคำถามนิดนึงนะฮะถามถึงความพร้อมของ
พร้อมเพื่อเล่น กับเมืองทองอย่างเดียวครับ ไม่รู้โม้เปล่านะ
เป็นไปได้ครับ เพราะว่าช่วงหลังนี่เองก็โม้เหมือนกันนะ ได้มีการเตรียมการอะไรไหมฮะ
แน่นอนครับเรา
มีช่วงพักช่วงอะไรอยู่แล้ว เพราะว่ามันจะเป็น step step ของมันอยู่แล้ว มีซ้อมหนักกลางสัปดาห์